สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะจึงจะมาแนะนำเมนูของฮะจิบังจ้า เป็นหม่าล่านะคะอันนี้ นี่เมนูอะไรนะ นี่ค่ะเมนูนี้เลย หม่าล่าซารุราเมนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นเซตก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะน้ำมันหม่าล่านี่แต่เรามาเจอของจริงนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะว้าวอื้อฮือทานยังไงเอ่ยทานยังไงเอ่ย นี่ค่ะ ฉ่ำๆนะคะฉ่ำๆทานให้ดูนะคะ นี่ค่ะใส่ไปก่อนเลย ใส่ไปนะคะ ตามด้วยอันนี้ เส้น อันนี้นึงก่อนนะคะเดี๋ยวชิมนิดนึงก่อน ชิมนิดนึงก่อนนะคะ นี่ใส่ลงไปค่ะข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่ไม่ใช่ข้าวคั่วนะคะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อื้อฮือ อืม อืมอร่อยอะ อร่อยเพื่อนๆ อืมอร่อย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  อืม อืม เอาอีกคำหนึ่งค่ะขอภายในเสียงนะคะ คือ ทานบะหมี่ทานให้เราต้องทานซูเข้าไปเลยค่ะ จุ่มนะคะ อุ๊ย ซด คนนะคะคนก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ